สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่กาดหลวงนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่พักเบรกระหว่างคอนเทนต์ของช่องนะครับ ก็เป็นโจทย์นะครับ วันนี้มีโจทย์หมายถึงไม่ได้โจทย์หมายถึงโจทย์ในพยานศาล ใด ๆนะครับ แต่เป็นโจทย์ที่ตั้งไว้ แล้วเราก็ต้องมาแก้โจทย์นั้นนะครับ โจทย์ของโอ๊ตอยู่นี่ครับผ้าสีแดงนี้นะครับ ผ้าสีแดงนี่คืออะไรนะครับ มีความหมายหลาย ๆ อย่างนะครับ สีแดงนะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็มาที่กาดหลวงนะครับ แล้วก็จะไปร้านผ้า วันนี้มาซื้อ คือทำเวลานะครับ โจทย์ก็คือมีมาซื้อของชิ้นเดียวอย่างเดียวนะครับ คือเป็น ค่ะสวัสดีครับ <laughs> ก็เป็นที่คุ้นเคยนะครับ ก็เป็นกาดหลวงนะครับ เป็นที่คุ้นเคยของโอ๊ตมาก ๆ นะครับ โอ๊ตคลุกคลีแล้วก็ผูกพันกับกาดหลวงมาระยะเวลามากกว่า 20 ปีนะครับ แล้วก็ได้มาทำธุรกิจเกี่ยวกับชุดนะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คือด้านหลังของตลาด ซึ่งก็จะมีร้านขายผ้าเยอะแยะหลายร้านนะครับ แล้วก็มี หลายอย่างนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นผ้าร้านทองแล้วก็อาหารของฝากของที่ระลึกหลาย ๆ อย่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด center point เลยทีเดียวก็เป็นวัดจีนนะครับ แล้วด้านในก็จะเป็นกาดหลวงที่เป็น original เดี๋ยวจะพาไปชมแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งร้านผ้าก็จะมีหลายร้านนะครับ ร้านมีหลายร้านแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าที่ราคาย่อมเยานะครับ ผ้าลูกไม้ นะครับ ที่เป็นกองๆนี้ก็เป็นผ้าลูกไม้ มีหลากหลายนะครับ โจทย์อยู่ตรงนี้นะครับ ผ้าสีแดง นะครับ แล้วก็อยากจะให้ FC มาชมตลาดแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปซื้อผ้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีไส้อั่ว มีแคบหมู น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกตาแดง แล้วก็ของแห้งต่างๆนะครับ มีกะละแมด้วยนะครับ ชั้นบนนะครับ โอ๊ตก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ก็ชั้นบนก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ สวัสดีครับ ก็จะมีของขายหลายอย่างครับ แล้วเราก็ มาถึงตรงนี้นะครับ คือสีแดงนะครับ โจทย์ของโอ๊ตก็คืองานปาร์ตี้สีแดงมีคนอยู่ 10 คน นะครับ มีคน 10 คนไปงาน staff party แล้วก็ต้องประหยัดงบที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องเป็นสีแดงด้วยใช้ผ้าสีแดงหนึ่งผืนนะครับ ทีนี้นะครับพอยตรงนี้ก็คือ มันก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าต้องประหยัดด้วยนะคะประหยัดงบที่สุดนะคะเท่าที่จะประหยัดได้นะครับโอ๊ตก็เลยนะครับมาหาผ้า นี้ให้นะครับซึ่งก็จะเป็น ผ้าสีแดงนะครับแล้วก็เป็นอะไรเอ่ยนะครับก็เป็นนะครับโอ๊ตก็แนะนำให้เขาบอกว่า ผ้าเซ็กซี่ด้วยนะครับเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ทำเป็นบางระจันเลยทีเดียวนะครับโอ๊ตก็แนะนำให้ใช้ผ้าสีแดงนี้นะครับแล้วก็อาจจะต้องเป็นผ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็จะทำเป็นแบบ สบะเป็นแบบโบราณนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็ ทำเป็นโจงกระเบนเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นคนเหนือก็เรียกว่าเคสมามนะครับ สีแดง มีหรือเปล่าเนาะสีแดงนี้ สีแดงนี้มีก่อครับ
ตอนนี้มีแดงนี้ ถ้าแดงอันนี้มีของเชียงใหม่ได้ก่อนค่ะ ด้านไหน
อ่ะ อ๋อโอเคนะครับ นี่ก็เป็นร้านประจำของโอ๊ตนะครับชื่อร้านเด่น เด่นเสมอแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร้านนิรันดร์นะครับสำหรับ FC ที่อยู่เชียงใหม่หรือว่าเคยมาจากจังหวัดมาซื้อผ้าที่จังหวัดเชียงใหม่ก็สวัสดีครับไม่ได้มาเมินเลย เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อนนะครับโอเค โจทย์ก็คือมีคน10คนก็คือประมาณว่าตัด เท่ากับอันเดิมนี้คือที่บ้านมีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะ10คน ก็เลยต้องตัดแบบนี้นะครับประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับ5ชิ้นแล้วก็แบ่งครึ่งแบบนี้นะครับ5ชิ้นแบ่งครึ่งแล้วก็เดี๋ยว <laughs> คำนวณเงินก่อนนะครับว่าเอาตังมาแค่500 บาทไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับเมตรละ40 บาท นะครับก็จะเป็นผ้าดิบผ้าดิบก็จะมีคุณสมบัติเป็นออกแนวผ้าฝ้ายนะครับ หรือว่าผ้าฝ้าย นั่นเองนะครับแต่ว่า บางทีเราก็เรียกว่าผ้าดิบนะครับซึ่งก็จะมีหลากหลายสีมาก มีหลากหลายสีอันนี้ก็จะเป็น ร้านนี้ก็จะเป็นแนวผ้าดิบแล้วก็ผ้าซับในนะครับแล้วก็ผ้าแฟนซีต่างๆที่ราคาย่อมเยาแล้วก็จะมีในส่วนของ เป็นไหมพรมนะครับที่ไว้ถักทอนะครับแล้วก็ร้านนี้ก็จะพิเศษอย่างหนึ่งก็จะมีในส่วนของใยโพลีเอสเตอร์ ขายนะครับแล้วก็จะมีพวกเม็ดกระดุมต่างๆนะครับขายด้วยนะครับราคาก็จะถูกกว่าร้านอื่นๆนะครับ แล้วก็จะมีผ้าอ้อมด้วยนะครับผ้าอ้อมสำหรับเด็กแล้วก็เอาไปตัด นะครับสำหรับทารกนะครับก็จะเป็น ร้านก็จะเป็นร้านใหญ่นะครับแล้วก็ร้านนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็มีลานจอดรถด้วยนะครับ มีที่จอดรถด้านหลังซึ่งเป็นในส่วนของตรงนี้เป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ค่าบริการจอดรถก็ประมาณว่าชั่วโมงละ20 บาทนะครับ ก็จะมีในส่วนของพลาสติกด้วยนะครับ พลาสติกแล้วก็เป็นในส่วนของ โฟมนะคะไว้สำหรับทำกระเป๋า นะครับก็จะเป็นโฟมที่ทำกระเป๋าแล้วก็มี ผ้าส่วนมากก็จะเป็นแนว ไว้จะสำหรับทำงานจำนวนปริมาณเยอะๆนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายร้านนะครับ อุ๊ยอันนี้อะไรอะอ๋ออันนี้ก็ไว้ใช้ทำกระเป๋าเช่นกันนะคะเป็นพลาสติก หรือว่า ฝั่งนู้นก็จะเป็นผ้าลูกไม้นะครับ ร้านนี้ร้านส่วนมากเมื่อก่อนนะครับก็จะเป็นโดดเด่นในเรื่องของผ้าลูกไม้ที่สำหรับตัดชุดราตรีแต่งงาน นะครับชุดวิวาราตรีก็จะมาร้านนี้แต่ว่า ตอนนี้นะครับก็ มีรวมๆแล้วนะครับ มีผ้าตัดสูทด้วยนะครับ ถ้าเงินไม่พอนี่ต้องให้น้องสาวโอนมาด้วยนะครับเนี่ย เฮ้ยอันนี้หนากว่าอ๋อนี่เป็นผ้ายีน
เอา 10 เมตร สแกนจ่ายได้ไหมก่อน
สีแดงเหมือนกันแต่เป็นผ้ายีนนะครับ เสร็จหรือยังเนาะก็สั่งไว้แล้วก็ให้เขาตัดให้เรียบร้อยเลยนะครับโอ้ก็ไม่ต้องเสียเวลาไปตัดที่บ้านแต่อาจจะมีการเย็บมุมนะครับ ตอนนี้โอ๊ตไม่มีห้องทำงานแล้วนะครับเวลาเย็บจากที่บ้านมันก็จะเสียงดังนะครับ โอ๊ตก็จะมีจักรไฟฟ้าเล็กๆที่บ้านนะครับ ไม่ได้มีจักรอุตสาหกรรม ก็จะเป็นโกดังนะครับมีของเยอะแยะมากมายมีของแต่งชุดด้วยนะครับแต่งเสื้อผ้าเป็นลูกไม้ แต่งขอบแต่งริมเสื้อผ้า สวัสดีครับสวัสดี
ไม่มานานแล้วนะ
ไม่ได้มานานแล้วไม่ได้มานานมากเพราะว่าไม่มีงานแล้วก็ร้านก็ปิดไปแล้ว ปิดร้านโชว์รูมที่อยู่ครับแต่โกดังก็ยังมีนิดหน่อยอยู่ครับ
อันนี้หนึ่งชิ้นนี่2 เมตร 80 เผื่อเย็บ
โอ้
ถ้า
2 เมตร 80
2 เมตร 80ตัดแบ่งครึ่งจะได้สองชิ้น
ครับแม่
ใช่
เอาแบบเอาเป็นเงินเท่าไหร่เอ่ย
พี่ต้องใช้เท่าไหร่คะ
เอาห้าเอาใช้10คนเท่ากับว่าซื้อ5ชิ้นที่เป็น2เมตร
10 คน
80 2เมตร 80 5ชิ้น แล้วก็แบ่งเกิง
ห้าชิ้น
ครับ
2.8คูณ5
ครับแล้วก็แบ่งเกิงแล้วก็ตัดให้เลย
คู
<laughs> เพราะว่า
ณ40 560
560โอ้ยตังเอามา500พอดีเลยงั้นเดี๋ยวไป เอาตัดไว้รอเนาะ
2 เมตร 80ห้าชิ้นเนาะ
5 ชิ้นแล้วก็แบ่งเกิงๆแล้วก็ตัดให้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมก็แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวกลับมา
โอเค โอเคค่ะ
<laughs> ก็ตังมาแค่500นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเร็วไหมครับ <laughs> ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรนะครับก็มันเป็นงานที่โอ๊ตก็คุ้นเคยนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับทุกๆวันแบบนี้แต่ก็เมื่อก่อนนะครับหมายถึงเมื่อก่อนตอนที่โอ๊ตมีร้านมีรวงก็จะทำแบบนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่เราอยากจะช่วยลูกค้านะครับ ให้ประหยัดงบและก็ ประหยัดงบแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะครับ ก็โจทย์ก็คือสีแดงนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าชิ้นเดียวนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็หาให้ลูกค้า 10 ท่านนี้นะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วถ้าเป็นชุดแฟนซีอย่างอื่นก็สามารถตัดเย็บได้นะครับ โอ๊ตก็จะถนัดในการออกแบบตัดชุด ส่วนถ้าจะตัดชุดแบบเป็นทางการแบบทีละเยอะๆโอ๊ตก็จะมี ช่างเย็บกระจายอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ประมาณ 3-4-5 เจ้านะครับ สมมุติว่านะครับจะตัดชุดเรียนะครับ ก็จะมีช่างฝีมือ ส่งไปให้นะครับ เราก็จะคิดค่า แกก็จะคิดค่าแรงนะครับ โอ๊ตก็จะเอามาบวกในส่วนของพัสดุทุกสิ่งอย่างนะครับ เพราะว่า material ต่างๆ โอ๊ตจะเป็นคนออกให้นะครับในส่วนของช่างเย็บผ้า ก็จะ ในส่วนของช่างเย็บผ้าก็จะ คิดแค่ค่าแรงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆระหว่างวันนะครับ มาพบมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับอดแวะร้านก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมตรงนี้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียส้งกาดหลวงนะครับ มีหมี่เหลืองที่อร่อยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity